ข่าวสั้นอุดรวันนี้เกิดเหตุสะเทือนใจหนุ่มวัย 44 ปีคลั่งหลอนจุดไฟเผาร้านสะดวกซื้อกลางหมู่บ้าน ก่อนบุกเผาบ้านและรถยนต์ของพยาบาลสาววอดทั้งหลัง มูลค่าความเสียหายกว่า 2 ล้านบาท ชาวบ้านกับตำรวจช่วยกันไล่จับไว้ทัน เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพยาบาลย้ายมาประจำที่จังหวัดอุดรธานีได้ไม่ถึงเดือนถึงกับช็อกและร้องไห้ เครียดหนักเพราะไม่รู้จะเรียกร้องค่าเสียหายกับใคร หลังแม่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมรับผิดชอบ แถมยังถูกกล่าวหาว่าไปด่าคนร้าย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เธอวิงวอนขอความเห็นใจพร้อมยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะสิ่งที่สูญเสียไปไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่เกือบพรากชีวิตครอบครัวไปด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาหนัก วางเพลิงเผาทรัพย์ พยายามฆ่า เตรียมนำตัวทำแผนหวังป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำร้ายอีก
ค่ะ หนูจะเข้าไปแค่บางครั้งไปเอาของไปอะไรกับพี่สาว เพราะฉะนั้นหนูไม่ได้ว่ากล่าวอะไรเขาเลย หนูไม่ได้เคยคุยกับเขาเลยด้วยซ้ำ
คุยกับนายนุนี่นะ
ใช่ค่ะ แต่ในข่าวน่ะออกมาว่าหนูน่ะ ไปด่าว่าเขาว่าเขาเป็นบ้าเป็นอะไร แล้วเขาโกรธแค้น อันนี้น่ะ หนูขอความเห็นใจขอความเป็นธรรมนะคะ
เป็นธรรม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าฟังทั้งสองฝ่าย หนูอยากถ้าจะบอกว่าหนูแก้ตัว หนูอยากให้ไปถามคนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน จะรู้เลยว่าหนูน่ะใช้ชีวิตยังไง
ค่าเสียหายจากใครอะไรอย่างตอนนี้ที่คิดอยู่
คิดไม่ออกเลยค่ะ แล้วเรื่องของเรื่องที่หนูบอกว่าหนูได้ยินมาเนี่ย หนูก็ไม่รู้ว่ามันมีความจริงสักแค่ไหน แล้วจากเสียงที่แม่เขาส่งมาเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ หนูก็เลยไม่รู้ว่าใครจะช่วยหนูได้ค่ะ แต่ถ้าช่วยไม่ได้จริง ๆ ก็เท่ากับว่าหนูก็รับเคราะห์ไป หนูได้ทำใจได้แค่นี้ เพราะหนูไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้
ว่าให้ผมอะ
ผู้ใด
จ้างคนมาฆ่าผม
ผู้ใด
ที่ผมเผาบ้านเพิ่นนั่นล่ะ มันซั่นผมสิได้แล่นหนีลัดป่ามาติ
มีปัญหาหยังคือได้ไปเผาหยังเพิ่นว่าให้ว่าหยังให้
ครับ
ว่าหยังให้เพิ่นว่าหยังให้
เพิ่นด่าเพิ่นว่าสิเผาบ้านผมอะเพิ่นสิจ้างฆ่าผมครับ
สำนึกผิดบ่บัดนี้
สำนึกผิด
ฮู้บ่ว่าตัวผิดเนี่ย
รู้อยู่ครับ
อยากขอโทษหยังวะ
อะไรครับ
อยากขอโทษผู้ใดบ่
ขอโทษอยู่ครับขอโทษทุกคนเลยอะ
ตัวเสพยาบ่เนี่ย
บ่ผมเลิกแต่โดนแล้วเด้ครับ ผมบอกความจริง
แม่นบ่
ครับสร้างผมเคยสูบแต่ผมก็เลิกคือกันอะเลิกไฟล่าสุดเลยอะเหล้าผมก็กินผมเลิกโดนแล้วครับ